สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องป้องปาย เข้า พบเพราะกับซ่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องจ๋าเนาะ
อันนี้ยานางนะ
ฮะ
ยานาง
อ้าวยานางบ่มี
มาท่าน
เทนโทรถามป้าสะแดกดูค่ะ มียานางบ่ สิมาอั่นขัว ดักแด้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ทอดขัวจิโร่แล้วก็สิทอดไก่ให้ลูกเนาะ
ทำใช้ทำเลย
อันนี้ก็อัน ไผ่คือบ่เป็นเรื่องแท้เด้ถ่านนี่เด้ โอ้
ใช่คือ
หมดสะอาด ป้านี่ว่าใส่ดีถ่านกันนะ
เออ
ถ่านก็บ่เป็นใจ ซื้อเจ้าเจ้าเสียเดียวนี่แหละยายเอ้ย
น้ำอะไร น้ำเย็นปะ
น้ำแกมเหรอ สังเกตถ่านพี่น้องปองไปจะได้กินไหม กำเวน มิดอิ่มสิม ถ่านก็พอไปเก็บ
เปียกเลย พ่อพ่อพ่ออย่าเล่น
ถ่านพี่น้องแห้งเป็นวุ่น
ลุกลุกลุกเอาไปไว้
ๆพกหน่อย ล่าสุดพี่น้องโขกเสีย
อยากตีคนอยู่
เขากระเบื้องนี่
อืม
บ่ต้องไปใกล้บ่ต้อง
ตัวนี้เขาเรียกเขาตีได้ปะเบื้อง
เส้นคอจบปะ
ว่า
บ่ต้องไปวน
เด้อเด้อ
มามา
มาเด้อเพื่อน
ตำข้าวเบื่อลูก
เบื่อ
อืม
เออ
มึงงานที่ตั้งกระเบื้องมันซะจ่อยบ่
ไปไป ปวดตาก็เด้อ
ทานข้างนอก ทานข้างนอกเพราะว่าเฮืองจนทานข้างในเพราะว่าหินหิน
พ่อหามา
ซอยพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ
ไปพี่น้อง
ครับ โอ้ยโอ้ยสากกระเบือตำหนาจะคลองอะเนาะ
หายตีเด้อ
เออเออเพชรเพชรลูกเพชรเด้อ
แม่ เพชรเพชรมาไปยังอาเทศไป
โอ้ซอยซอยซอยตำ
ไปเลยเนาะเทศไป ไป
บักแสบหน่อย ดูใส่ได้
สบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีแล้ว สากกระเบือโอ้ย พี่น้องบองป้าเขาบ่ได้กินดอกแกงใหม่มาเลยนะ
เออไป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 นอนไปไปนอนไปนอนไป
มาลูกมา
เดี๋ยวไปจับซอยโอ้ย โอ้ป้าพ่อมาแล้วว่าบุ้ง ว่ายังไปไหม
กินแบบมือบ่มันขนม
เออ
หนึ่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ย หนึ่งเฮ็ดปวก หมูจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเฮ็ดปวกเด้อ อันนั้นก็จะเป็นอันขัวจิหล่อ แบบไร้น้ำมันนะคะ สูตรดั้งเดิม สูตรอีพ่ออีแม่เฮา จิหล่อขัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เมนูสองทอด ดักแด้
ไม่จะพูดดักแด้ต่อใช่ไหม สบายดีป่าลุง สาวเอือยไปไหนอ่ะ
คือเอาน้ำบ่
ก็นู้นนู้น แม่กินนี้นะ
กินเม็ดเด้อ
ทำไม หนูเจาะแล้ว อืม
คั่วดักแด้ แก้มอยู่ไหนล่ะ
แอะ
ไม่กลัวเรา
คั่วไปไหมน่ะ
เกมมัน อาการไปไหน เอา
พ่อแม่ ขอไปไหนอ่ะ แม่ขอไปไหนอ่ะ
พ่อไปธุระมั้ง เมนูที่สองพี่น้องแล้วไปแล้ว ต่อไปก็สิเมนูที่สามทอด น้องไก่ให้ ลูกๆหลานๆเนาะ
ใส่รสดี นี่ เป็นประมาณนี้
เมนูที่สามคือน่องไก่ เมนูที่สี่คือแกงหน่อไม้ โอ้
แม่ไม่ใส่รสดีเหรอรู้
ทอดน่องไก่ใส่แป้ง คนละสองน่องพอเด้อเด็กๆเด้อ
ทำไมอ่ะ
กินประหยัดลูก
น้องไก่
น่องไก่ชุบแป้งทอด
ทอดแล้ว
สามเมนูพี่น้องป้องปลายมื้อนี้เฮาก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี